สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าปริญญากลางกฎหมาย นักโทษชายทักษิณนอนโรงพยาบาลตำรวจเกิน30วันหมอต้องเคลียร์ เนื้อหาใจความนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชากฎหมายมหาชน คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยให้หัวข้อว่าทักษิณต้องติดคุกจริงๆหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ ตามที่คุณทักษิณชินวัตรได้รับการพระราชทานอภัยโทษลดโทษจำคุกจาก8ปีเหลือ1ปีเนี่ยนะครับ มีคำถามว่าคุณทักษิณขณะนี้ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะอยู่นอกเรือนจำไปเรื่อยๆจนครบ1ปีได้หรือไม่ คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่กฎกระทรวงยุติธรรมเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช 2563 ซึ่ง ลงนามโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินในขณะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ หลักเกณฑ์โดยสรุปเนี่ยคือถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วย โดยสถานรักษาพยาบาลของเรือนจำไม่สามารถรักษาได้ ผู้บังคับบัญชาของเรือนจำ มีอำนาจอนุญาตให้ส่งตัวไปรับการรักษานอกเรือนจำได้และถ้าจำเป็นจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าการรักษานอกเรือนจำมีระยะเวลานาน จะมีกฎกระทรวงข้อที่7กำหนดเอาไว้ว่าถ้าหากเกิน30วันนอกจากจะต้องมีความเห็นจากแพทย์ ผู้ทำการรักษาและต้องได้รับความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ แต่ถ้าหากเกิน60วันนอกจากอธิบดีต้องให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ยนะครับต้องรายงานให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบ และถ้าหากเกิน120วันต้องรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ถามว่าเกิน120วันเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงคำตอบคือกฎกระทรวงฉบับนี้เขียนเอาไว้เพียงแค่นั้นแหละครับหมายความว่าจะเกิน120วันหรือ4เดือนไปถึง6เดือนหรือ1ปีก็ได้แต่ต้องเป็นความเห็นของแพทย์ว่าอาการป่วย ยังจำเป็นต้องได้รับการรักษานอกเรือนจำและต้องได้รับความเห็นชอบจากอธิบดีและแจ้งปลัดกระทรวงกรณีเกิน60วันและแจ้งรัฐมนตรีกรณีเกิน120วัน โดยสรุปเนี่ยนะครับ ตราบใดก็ตามที่คุณทักษิณยังป่วยถึงขนาดที่โรงพยาบาลของเรือนจำยังรักษาไม่ได้และยังต้องรักษาตัวอยู่ข้างนอกได้ แต่ถ้าหายก็ต้องกลับมาขังในเรือนจำซึ่งขึ้นอยู่กับความเห็นแพทย์และการให้ความเห็นชอบของอธิบดี ในกรณีเกิน30วันดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องที่ผู้ต้องขังที่ป่วยควรจะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนอกเรือนจำได้ถ้าโรงพยาบาลของเรือนจำเนี่ยรักษาไม่ได้หรือไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษา อันนี้เป็นหลักการนะครับแต่เนื่องจากกรณีนี้เนี่ย อาจจะมีคำถาม แล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยกันมากว่าป่วยขนาดไหนแหละครับถึงต้องรักษานอกเรือนจำแล้วก็รักษาจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่เรื่องของดีลหรือไม่ดังนั้นหากครบ30วันคือวันที่21กันยายน แพทย์ผู้ทำการรักษาถ้าเห็นว่ายังต้องรับการรักษานอกเรือนจำต่อไปเนี่ยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะเป็นผู้ให้ความเห็นชอบก็จะต้องมีการแถลงต่อสาธารณชนนะครับและก็ต้องตอบคำถามด้วยเพื่อไม่ให้สังคมสงสัยว่าเป็นเรื่องอภิสิทธิ์ หรือเรื่องการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผู้คนรู้สึกกันหรือไม่ และถ้าหากว่าจะต้องรักษาเกิน60วันเนี่ยปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ต้องแถลงนะครับ และยิ่งเกิน120วันไปแล้วรัฐมนตรีต้องเป็นผู้แถลงเองเรื่องนี้ต้องทำให้เป็นการปฏิบัติที่โปร่งใสแล้วก็เสมอภาคนะครับผู้ต้องขังไม่ว่าใครก็ตามจะยากดีมีจนหากป่วยและโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ก็พึงได้สิทธิ์และโอกาสในการออกมารักษาตัวนอกเรือนจำเช่นเดียวกัน และถ้าอยู่ภายใต้หลักว่าถ้าหายป่วยแล้วก็ต้องกลับเข้าเรือนจำหากไม่ทำดังว่าเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่และก็กระทบกับรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ